คือ1นะคะ1คือต้องมีคอมเมนต์นะคะ มีคอมเมนต์หรือว่า take action ก็ได้นะคะ เวลาที่ไลฟ์นะคะ จะต้องมีคอมเมนต์หรือมีการ take action อย่างเช่นการคอมเมนต์ การกดหัวใจไลค์ยิ้ม หรือแม้กระทั่งการแชร์นะคะ การแสดงความคิดเห็นนะคะ อันแรกคือ1มใช่ไหมมนะคะ มีคอมเมนต์ มีส่วนร่วมก็ได้นะคะ2นะคะ มีอะไรดี <laughs> มีผู้คนนะคะ มีผู้คนเข้ามาดูเรานะคะ มีผู้คนเข้ามาดูเรานะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีผู้คนเข้ามาดูเรา เราก็คุยสื่อสารกับตัวเองเพียงคนเดียวนะคะ ถ้ามีผู้คนนะคะ มันก็จะมีการแบบว่าแบ่งปันที่หลากหลาย แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีความรู้ที่แบบพรั่งพรูมากขึ้นกว่าเราเพียงคนเดียวนะคะ ที่ได้แบ่งปันร่วมกันนะคะ แล้วก็มที่3นะคะมที่3คือ มีเรื่องราว มีเรื่องเมาส์มอยนะคะ มีเรื่องราวนะคะในแต่ละคอนเทนต์ที่เราจะนำมาแบ่งปันนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ มันจะต้องมีเรื่องราวมี story มี story นะคะ เพื่อนๆอะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็คือมันก็ไม่ได้อยู่ในตำรา แต่ว่าความรู้ว่าอยู่ในตำรา แต่ว่าเราพยายามเอามารวบรวมให้มันแบบว่าจดจำได้ง่ายคือ3มมีนะคะ มี take action ก็ได้นะคะ มีเมนต์ยกตัวอย่างเช่น มีคอมเมนต์นะคะเนาะแล้วก็2ก็คือมีอะไรอ่ะ มีผู้คนมีผู้คนนะคะ มี communication คือแบบว่ามีการสื่อสารกับผู้คนไม่ใช่เราเพียงคนเดียวนะคะ ข้อที่3นะคะมที่3ก็คือ มีเรื่องราวมีเมาส์มอยนะคะ มีเมาส์มอยนะคะ <laughs> โอเคก็ออกมาทักทายเพื่อนๆนะคะ ก็ have a nice day นะคะ บ๊ายบายนะคะ I love you นะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า